มาสวัสดีทุกท่าน มาแล้วนะบางแสน โอทับขย่อย <laughs> ออดออดด้วย <laughs> เออเอาไปล่าไปล่าเอ้ย
นี่ driver เอ่อช่างแจ็คบางยะแพรก บี วาย พี
อะไรนะพี่ออส
เออ เอ
driver นะ
driver
อ
driver number one Thailand อ่า
เออ
บี วาย พี
เออ
เยี่ย
อ่า
เออเดี๋ยวก่อน
โอเคโอเคโย
ว้า
โยอ่าอ่า
ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอท็อปโอท็อป ลูกเทพครับ
พี่ออสเจอกันหน้าเฟซ
ทำไมเขาไม่เชื่อหรอ
เออ
เฮ้ยพี่ไปเอาไอ้ท็อปมึงดิมันแกล้งผมไม่แย่
ไอ้ท็อป อ่าเราอยู่ที่เต็นท์ของ Racing Mania นะครับ เอ้ดูรถของนะแจ็คบางยาแพรกครับ ไลฟ์ผมขึ้นไหมเนี่ย ผมไม่เห็นยอดมันขึ้นเลยวะ ใครเข้ามาแล้วฝาก คอมเมนต์นิดนึงคอมเมนต์ขึ้นกันไหม เดินทัวร์นิดนึง ไอ้เทดูโทรศัพท์เอ๊ะ มันไลฟ์มันขึ้นปะ ไลฟ์พี่ขึ้นปะวะ ขึ้น ลองลองคอมเมนต์อะไรมาดิ มี
อ้าวทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะ
เออ เฮียมันชอบเป็นอย่างเงี้ย
แต่นี่ของพี่เปล่ะ
เออมันชอบเป็นอย่างเงี้ย แล้วมียอดคนดูปะ
มีเนี่ย
คอมเมนต์ไม่ขึ้นอ่ะใช้โทรศัพท์ไปยิ้มก่อน
แป๊บนึงพี่ใช้
มามา ตอนนี้ยอดคนดูผมไม่ขึ้นนะผมไม่รู้ว่าคนดูเท่าไหร่นะ แล้วก็คอมเมนต์ก็ไม่ขึ้น อ่ะเดี๋ยวพาเดินดูนะครับตอนนี้เราอยู่ที่เต็นท์ของ Racing Mania นะครับที่บางแสน ตอนนี้พาเดินดูนิดนึงว่า มีรถคันไหนมาโชว์กันบ้างอันนี้ครับคันของน้าแจ็คบางยะแพรกนะครับ คันนี้ก็ขับโดยลูกเทพนะครับ เดี๋ยวสนามแรกเจอที่สุราษฎร์นะครับ แล้วก็ หลักๆที่คุยกับน้าแจ็คไปก็คือว่า สนามนี้ปีนี้น้าแจ็คจะเอาหน้ายาววิ่ง เอาหน้ายาววิ่งแบบเต็มปีเลยนะ
อีกเครื่องพี่อ่ะ
ฮะ
อีกเครื่องพี่อ่ะ
มันไม่มีเน็ต
ถ่ายรูปได้ปะ
ไม่สวยเดี๋ยวดูดูยอดคนดูเฉย <laughs> ดูยอดคนดูดิมีมีคนคอมเมนต์มาปะ
มี ก็มีคนแชร์มีคนดูอยู่
หรอ
ทำไมไม่ขึ้นอ่ะ
เออมันไม่ขึ้นอ่ะโทษทีนะครับ
ลอง
ถ้าผมไม่ได้ตอบคอมเมนต์ใคร
พี่ก็ปิดแล้วก็ไลฟ์ใหม่ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองเช็คคอมเออเดี๋ยวขอ restart แป๊บหนึ่งนะมันไม่ขึ้น เดี๋ยว ต้อง restart ขึ้นกัน